สวัสดีจ้า ช่องสาวบ้านงิ้ว Channel จ้า พาดูตำถั่วเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันตำถั่วเด
ตำพริก้หรือเปล่าวะ
อ เอาละจะตำพริกตำถั่วก็มาดูกันพี่น้อง อ่าดูพริก
กินเองเนี่ยนี่
ที่แม่เจ้า
มาถึงจานเหรอเฮ้ย
ตำถั่ว
น้ำคือน้ำลาย ตีเสียวฟันเด็ก
กินแล้ว
ตำถั่วเด้อพี่น้อง
กินกับแม่แล้ว
โขกพริกปกปกปก
คายทิ้งแทบไม่ทัน
อ่า
โขลกพริกจากกระเทียม
โขกพริกกับกระเทียมเด้อพี่น้องว้ายพริกจะกี่เม็ดนั่น
มันจะไม่ มันจะไม่เผ็ดเลย
เสียบเสียบเสียบ
ไม่ต้องนับจำนวนเม็ด คิดว่าแซ่บก็พอ
มะนาว
เมาทานแล้ว
โขกพริก
อร่อยไหม
ตำถั่วแล้วพี่น้อง
บัวลอยแต่พอไทยเดี๋ยวใช่ไหมเมื่อวาน
ตำถั่ว
เฮ้ยเจียวอย่าไปกดนะแม่ตบไปเฉยๆอย่าไปเล่นของแม่
เออ <laughs> เอาเอาเสบแบบบัดนี้
เสพจาก
เออเสบดักเท่ๆแหละ
อืมดักไปว่าอะไรวะ
<laughs>
ไม่ได้กินก็รู้แล้ว
อืมโอ้ยหอม
อืมไปกินก็รู้ว่าเผ็ด ใช่ไหมเจียว
อืม
คือตอนเนี้ย
ทำไม
มากแซ่บมาก ผงนัว <laughs>
พี่ชอนอยู่นี่นะแต่แต่เดี๋ยวชอนมัน
นั่นนายชอนอยู่ในอันเกี้ยวเกลียวอ่ะ
วะไหมปะ
แซ่บ
ลองไปเพาะ
อืมมานางรอไปโผล่ด้วยมะม่วงหาวมะนาวหูเนาะ
ของอาจารย์น่ะ สงสัยถูฟันทิ้งนั่นแหละ
อืม
ขลัว
เดี๋ยวไปกดเอากันเด้อ
จ้ะ
โอ้โอ้
อืมบักนาวบักนาว
เอาอย่าเพิ่งปัดให้เราดีกว่า
โคกเลงนี่คือจะแซ่บอยู่ดอก
กินนี่นะ โอ้โหรอยใหญ่
กินส้มตำเด้อพี่น้องตำถั่ว
ป้าก็กินคำใหญ่ๆ
อืม
แซ่บเวอร์
ตำถั่วเด้อ
แซ่บหลายเด้
ตำถั่วตำถั่วจ้าพี่น้อง มามา
พี่กินให้เขาดูสิ
อืม
อ้ำ
มาอ้ำเร็วๆน้องไปกินเนี่ย
อ้ำ
ไม่เหรอ
อยากเล่นเกม
อืมอยากเล่นเกมเหมือนกัน
กินข้าวก่อน
อืมเขาก่อน
แล้วมันมีแรงเล่น
อืมกินตำถั่วก่อน
อยากเล่น
แล้วหายไปเลย
โอ้
ตำถั่ว
ตำถั่วก็เกี่ยว ต่อกันไหม
อืมโอ้โห ก็ทำไม
ป้าไม่ได้ยืนหายป่าทำ
เอาไหม
อืมอืม
เอาไหม
อยากเล่นเกม
<laughs> ข้าวโก้หน่อยนายไปเล่น
อยากเล่น
เรื่องว่ะ
อืมอยากเล่นเกม อืม แม่ อยากเล่นเกม
เย็นอยู่ว่าไหน โทรตาอยู่ไหน
อยู่บ้าน
กูชาร์จตัวเนี่ย
อืมแม่อยากเล่นเกม เรายิงกี่คนไปยิงสิบสิบสิบสองคิว
อะไรมันด่า
นะอืมเนี่ย
โอเคจ้าพี่น้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้จ้า
เขายิงเขาเขายิงเจ็ดคิว
ฝากช่องสาวบ้านงิ้ว Channel เลยจ้า
ด้วยพี่ยิงสิบสอง เขายิงเจ็ด
ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง ฝาก กดแชร์ด้วยเด้อจ้า ขอบคุณจ้า
แต่เมื่อมีแต่คนพูดมา